ลูกโกก็อยู่ล่อล่อเป้เลยจ้ะ
พอว่าเวเอ้ย
เอาเวเลยฮะเอ้ยมันเวเลย
เออเวเอ้ยเวลาพระพายปัดพามันเย็นหนาว
น้องเอ้ยเวลาประบายปัดพายืนหนาว
ปัดมาตองซากล
มาต้องตะกน
โดพัดมาตองซากล เด็กคนฟองวาวลมวาวน่าจัดพัดเย็นเย็น
พอมาเออคนบอกว่ารู้ว่าน่าจะตะบัดเย็นเย็น
เออหนาวลงได้อมฟ้าหนาวใจขึ้นมาไกลแล
พอมาเออได้คมปาหนาวใจขึ้นมาใครได้เห็น
ลมวาวมันหนาวจากบ่าวเออ
เออมันหนาวจัด
เฮ้อลมวาวหนาวจัด มันพัดมาเย็นเย็น เราออกจากห้องต้องร้องเพลง
อ๋อน้องเออผัดเย็นเย็นออกจากงองต้องร้องเพลง
เออว่าเปรียบเหมือนเรือมาดลำน้อย
เออ
เออเรือมาดลำน้อยเที่ยวตองลองลอยหัวตรงเต
น้องเออดำน้อยเดี๋ยวต้องร้องโรยว่าตกเต็ง
เออมาตอนรับกับเพลงเกิดเป็นนักเลงจะโทษใคร
น้องเอ้ยกับเพลงเกิดเป็นนักเลงจะโทษใคร
โทษพ่อแม่ก็ไม่ได้
ไม่ได้พี่เอ้
โทษพ่อโทษแม่เสียไม่ได้ทุกคนทำไมเราเบื่อเลย
ย อ๋อน้องเอ้ยโทษไม่ได้พ่อแม่ทำไมเมื่อใด
เออมาโทษตัวโทษใหญ่ โทษตัวโทษใหญ่เราไม่โทษใครเสียเลยนะ
น้องเอ้ยโทษใครไม่โทษใหญ่เสียเลยนะ
โอรักนานาโองาม โอรักเออโองาม
ไม่ต่ำบ่เด้อ
ก่อนที่เลยทีรีบช่องเลย
ทีบร่องเลย
เออ
เอออย่าอย่ารำมากๆเล่นต่อเจ้า นัดกับนัดกับโปเรื่องอะไรเลย
ใจอ่ะ
ว่า
มีตำครูเอง
ไม่ว่าเราเรานัดตรงกันว่าเราเป่ายิงจุกกันแล้วว่าใกล้มากก่อน
เอา มึงมึงอย่ามึงอย่าเชื่อครูเองต่อเจ้านะ
อะ
ตาล่วงอีเหลนจะรับซ่าน
มอกตาลวงไหวเตยไปอยู่ใกล้แกกมัวมัดต่อเจ้า
เออ กลอนที่ดีวะ
เออกล่อนที่เดี๋ยวว่าหนูตันตังวักมือเดี๋ยวไป มีเรื่องอีบอกอ๋อไอ้ร้อยไม้ <laughs> อย่าเหลือก่อน เอาพอเริ่มแต่งตัวตาตันตังแม่เหลือก่อน
บอก บอกเมื่อน้องตาซี่ตัวเดียว จะนอกปลาเด็ก
เบอร์เบอร์กานาดหนังไงโยเบอร์เด็กตกรุ่นแล้วพอ
อ่ะลำวงเอา
ลำวงเหรอ ลำไป
อ่ะ
จัดรักนึ่งพนานเพลง
กว้างเพลงมันๆกันเลยนะ
ไอ้ไรอ่ะ
กูรับอย่างพิง
ไอ
ไป เอานอนกูยังบ่เปล่งนี่
เพลงมันมันกูลาบเวียงพิง
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
เอาเรื่องพอเขาในเมืองชื่อจากเรื่องเรื่องลือ
อ๋ออาจารย์วายลองเพลงนู
นี่
ไอ้ไรอ่ะ
ปลอบหลักที่เขาควายปลายดำ ไม่ใช่เขาควายก็ปลายดำ
ไปรักเขาได้ไงก็มีเป็นกูกูแกเราไปรวมแจมก็ตะวันเด้
สาวเมืองพิจิตรหน้าผิดชวนมอง ให้หนุ่มหวันทองจ้องมองสาวเมืองพิจิตร
แต่ละแดดแต่แดด
เธอเป็นเชื้อชาติมันไม่มัน ได้ตาวันนี่กู
มึงร้องขึ้นมาเฉยกับร้องไม่เป็น
เออให้ในโล่งแต่นุ่ม
ที่อาเพลงไม่รู้ได้ไหมสักถอนหนึ่งของเพลง
เนี่ยกูลงร่วมไป
เนี่ยพี่น้องเออดาวเรืองแอคคอร์ด
เอามึงลงสักเพลง
เอาร้องไม่เป็น
ต่ำปักมุงปักเบสหนึ่ง
ไม่รับที่ปักบุ้งเหมือนก่อนกูร้องขึ้นหนึ่งแล้วกูว่าตี
เอาหนกว่าไปยาดีไม้หลังวันกูจับ
อาตีลงไม่ปอบ
ต้องลงมาเอาเครือกเออ
แกเมาเกลือ
จำหลักยบเนี่ย
อืม
กดที่เลย
ก่อนที่เลย ร้องเพลงมั่วๆไม่ได้บางนี่ตุกลิขสิทธิ์ ต้องแต่งเพลงเองก่อนพี่น้องนะก่อนมาร้อง แล้วเห็นคนนั่งกันมาโกลบานาเนอเรามาคว้ากลอนสีนู
โอ้นั่งกันมาเรามาควักกลอนส
หน้าเรามารำจดเจือรำป่า
ี
เลือไม่กี่นาที
ลำจดเจือแล้วเรือไม่กี่นาที
ตอนนี้เอื้อเลยพรีพี่น้องเออขับกลอนสีต่อไป
อ๋อเรือไล่ปลีกับกลอนสีต่อไป
เอ็นหยาดนางไฟอ่างพี่สาวเออกะชาวบ้านย่างใหญ่
อ๋อนังควายอ่างนี่เจ้าบ้านอย่างย่อย
นั่งรถพ่วงอยู่เกยและตาดูนุ่มของใจมารดาแม่นะ
อ๋อนังอยู่ไกลแล้วของใจมันดา
แล้วแม่มาทุกทีสาวเออกะชาติดีนักหนา
อ๋อมาทุกทีแล้วชาติดีการนักหน้า
ชักชวนกันมานึกแล้วน่าเอ็นใจ
ชักชวนกันมาแล้วนึกแล้วน่าเอ็นใจ
ตั้งสามีภรรยาและพี่น้องเออกะหน้าตาแจ่มใส
สามีภรรยาหน้าตาแจ่มใส
มายิ้มแย้มลาไม้และตาโด นั่งอยู่ไกลเวท
อ๋อยิ้มราไหมนั่งอยู่ไกลเวที
ี
แม่ ยังเอรักเทนาคอนสี
ลักเทนาคอนซี
คนหนังหน้าเวทีพี่น้องเออเห็นน้องปีมามอง
หน้าเวทีน้องปีมามอง
หน้าตั้งทรงตอนรับกามากับสนอง
อตอนรับและนามากับ
แล้วยิ่งชายเล่ลงกันบ่ไอ้กองเจย
สนอง โอเลลงแล้วบอกบอกให้กองใจ
แล้วถ้าโอกาสวันหน้ากาเราคอยมาไหม
โอครั้งหน้าก็เราคอยมาไหม
มีงานครั้งใดซ่องหน้าใหญ่คอยมา
ออกงานครั้งใดสองนาใหญ่คอยมา
เพราะว่ายังรักคงกับพี่น้องตาลา
โอ้ยังรักกองกับพี่น้องทาลา
นี่รักจริงถึงมารักจริงจึงมา พี่น้องเออไม่ว่ามีงานคลาเด
โอ้รักจริงจึงมามีงานกระเด
ย
เพราะว่าใจสมัครและพี่น้องเออยังรักเจ้าอย่างใหญ่
ย โอ้ใจสมัครรักเช้าอย่างเย้ย
เรามากับหัวใจ และพี่น้องเออเราบอกไปทุกคน
ออกกับหัวใจเราบอกไปทุกคน
แล้วแม่ สังเกตพอรู้เหตุผล
ออกสังเกตแล้วนะพอรู้เหตุผล
เพราะญาติประชาชนพี่น้องเออก็อดทนรอความ
ออกประชาชนเขาออกทนรอควาง
เรามาว่ากลอนสดบทกลอนที่ออกหน้าเวทีมาร้องแสง
แล้วออกหน้าเวที มาร้องสั่งเราออกหน้าเวที มาร้องสั่ง
แล้วเอ็ดมานั่งเรียงแถวมาเอวกวางขอบใจจังที่นางไม่ไป
เราขอบใจจังนั่งไม่ไป เราขอบใจจังนั่งไม่ไป
เออพ่อแม่ตาคอยอย่าถอยนะครับต่างช่องคนยืนกับอย่าลับเลย
ตั้งซอกกลยืนครับก็อย่าลับเลย ซอกกลยืนครับ อย่าลับเลย
หน้าต่างซองทรงสวยจะไว้พรใจ ให้สุขกายบายใจไปทุกเวลา
แล้วไงสุขกายบายใจหน้าทุกเวลา สุขกายบายใจทุกเวลา
แล้วรางวัลสองพัน บันนานเออแล้วไม่เออนางก้องทานสตางอย่างหยอกยาง
แล้วก็ตาสตังยกยางอา ของ ตาสตังยกยางอา
หน้าตาลช่องรางวัลกายฉันมาให้เราดูหน้าต่อหน้าคน
ให้เราดูรามาต่อหน้าคน ให้เราดูรามาต่อหน้าคน
เพราะพวกเราโนราตันแกรักใคร เรามาควักเสียงไว้ให้บ่ได้พบ
และแม่มากวากเสียงไว้นะพอได้พ้น มากวากเสียงไว้พอได้พ้น
นาลาลุงลาปาวงซาทุกคนประชาชนรายรอบก็ขอบใจ
ประชาชนหลายรอบขอขอบใจ ประชาชนหลายรอบเราขอขอบใจ
ขอพระคุณป้าปิวป้าเออน้ำใจไม่น้อยรางวัลสองร้อยร้อยมาใส่
รางวัลสองร้อยนะร้อยมาใส่ รางวัลสองร้อยร้อยมาใส่
ถือว่าเป็นกองควันรางวัลนำใจ ส่งใส่ก้าวมาที่หน้าเวที
แล้วส่งใส่ก้าวมาหน้าเวที ได้ใส่ก้าวมาหน้าเวที
เพราะน้ำใจแม่ปิวโดแกนแน่นนักเพราะมารดาแกยังรักในศักดิ์ศรี
เพราะมารดายังรักกันในศักดิ์ศรี มารดายังรักในศักดิ์ศรี
และถือว่ามาต่อติดกับพวกมิตรไมตรีกวากน้องกวากผีปานมาไป
แล้วควักนอกควักปีหน้าตอนมาไป ควักนองควักปีโดตอนมาไป
เรามากิจคำนวณโลบรรณาเออย่างตวนตีเห็นช่องดูพี่ไม่นี่ไป ไหน
เอ้จงดูคุยไม่นี่ไปไหน เห็นจงดูคุยไม่นี่ไปไหน
แล้วไม่ต้องกลับไปมากควักอยากใจ แล้วตอนนี้ไปจะพักรอ
ขอยาเด้อพอประมาณ แล้วตอนนี้ไปเราพักรอ อย่าเด้อพอประมาณ
เอาละพี่น้องครับ ซ่องเราออกตามหน้าที่ตรงนี้เวลาพอสมควรพี่น้องก็ได้ครับไปปักป้อนเมครัวก็ได้ครับไปปักป้อน โดราครับตอนนี้ได้ปักป้อนกันสักเล็กสักหน่อยพรุ่งนี้เป็นเวลายาวนานพี่น้องครับจับสิบสองเหลืองสิบสองบอส ให้พี่น้องมานั่งให้ในเชียร์ในใจกันแล้วตะวันพรุ่งนี้กับคณะคุณลุง จำเริญโซ่ประดมสิ้นพี่น้องครับ